สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีตุล วันนี้ช่องโหรามูเตลูนะคะ จะมาทำนาย ดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ ก่อนที่เราจะมาทำนายลัคนาราศีตุลนะคะ เรามาดูดาวโยกย้ายคร่าวๆกันก่อนนะคะ ดาวพุธนะคะจะโยกย้ายเข้าราศี ย้ายกลับมาราศีมีนนะคะพร้อมอรินะคะ วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะคะ แล้วก็ย้ายกลับไป ราศีเมษนะคะ วันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 แล้วก็ย้ายเข้า กรกฎนะคะ วันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ทีนี้ดาวอังคารนะคะ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ค่ะ แล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ค่ะ แล้วก็ดาวเกตนะคะ ดาวเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ทีนี้ดาวพุธนะคะ ดาวพุธเขาจะหมดแล้วก็พักถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานของลัคนาราศีตุลกันค่ะ การงานของลัคนาราศีตุลนะคะ ให้ระวังการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ให้ระวังการผิดพลาดและให้ระวังคำพูดจะสร้างศัตรูในที่ทำงาน ให้ระวังสัญญากับคู่ค้าคู่สัญญานะคะ สัญญาต่างๆเนี่ยต้องรอบคอบนะคะ หรือบางทีนะคะต้องนำสัญญาเนี่ยมาตรวจสอบมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะสำหรับลัคนาราศีตุลหรือมีการเดินทางกระทันหันนะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นการทำงานใหม่ๆนะคะ หรือมีการลงทุนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังนะคะ จะมีปัญหาเรื่องการงานนะคะ วันที่จะมีปัญหาเรื่องการงานเนี่ยจะเป็นวันที่ 15 16 19 20 29 30 พฤษภาคมค่ะ ความรักนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ยังมีเกณฑ์ห่างเหินคู่ครองค่ะ คู่ครองเดินทางไปทำงานนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ คู่ครองของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องระวังการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ และก็ผู้ใหญ่ผู้ชายด้วยค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ก็จะมีเกณฑ์มีคนเข้ามานะคะ ถ้าดาวพฤหัสบดีนะคะ ไม่เป็นกาลีจรนะคะ ก็จะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนของชาวกรกฎหรือเพื่อนเก่าๆก็ได้นะคะ ที่จะมีเกณฑ์เข้ามานะคะ ทีนี้การเงินเนี่ย การเงินของชาวลัคนาราศีกรขอโทษที การเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอโทษนะคะ ซึ่งช่วงต้นเดือนเนี่ย การเงินเนี่ยยังมีรายจ่ายเยอะอยู่นะคะ แล้วก็กลางเดือนไปแล้วนะคะ รายได้ดีขึ้นค่ะ แต่มาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะมีลาภแบบพลุกๆเข้ามานะคะ อาจจะได้ลาภจากบ้านรถหรือว่าครอบครัวค่ะ เดือนนี้นะคะต้องระวัง การเจ็บป่วยนะคะ การเจ็บตา การปวดตา ปวดศีรษะ และไมเกรนค่ะ ทีนี้ก็ขอบ ก็ขอบคุณชาวลัคนาราศีตุลมากเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังรับชมช่องโหรามูเตลูนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโหรามูเตลูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ